ป๊าดพี่น้องบักเชอรี่ แต่ว่ามันเป็น <laughs> มันกินบ่ได้จ้ะ มันลูกมันน้อยโพด ไอ้เชอรี่ เต็มร่วงเต็มเลยจ้ะพี่น้อง แต่กินไม่ได้นะคะ มันไม่มีเนื้อ มันฝาดฝาด เต็มเลยจ้ะ ใบเต็มต้นละ ใบเต็มต้นละ ดอกไม้กำลังบานจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้อีกชุดหนึ่งจ้ะ ดอกไม้อีกชุดหนึ่งนะคะ ปลูกกำลังบานเลยพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งอีกจ้ะ มันเป็นดอกตุ่มๆแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะทุกคน